บางวันก็ใส่บางวันก็ไม่ใส่มันเป็นแว่น กรองแสงจากคอมพิวเตอร์ทุกคน เย้ยคันนายาว ผมน่าจะพะโล้ไก่มา แทนที่เคาน์เตอร์ออฟเพลแล้วก็ ตัวรับแต่ช่างมันเถอะนะฮะ แบบนี้ไม่มีพะโล้ไก่ก็คือยากอยู่นะทุกคน มันแบบ ประตูคือแบบอย่างเยอะ มันเยอะตรงที่ว่ามันเยอะแล้วมัน อยู่แยกกันเนี่ยแหละ พอมันเยอะแล้วมันอยู่แยกกันอ่ะ มันเลยแบบ มันเลยยากอ่ะสำหรับผมนะ เนี่ย โอ้เดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วกัน ผมยังไม่เจอมิวมิวเลย อยากเจอมิวมิวจุมเฮ้ย นั่นมิวใช่ไหมนี่มิวมิวใช่ไหม นั่นมิวมิวใช่ไหม มิวมิว wait for me wait for me อุ๊ย โหมากันหมดเลยบ้าบอ ทุกคนรักมิวมิวขนาดนี้กันเลยเหรอครับ ไม่ไปตั้งธงตั้งแท่นแล้ว <laughs> ไม่ทำอะไรแล้ว เอามิวมิวก่อนงี้เหรอ ทุกคนวิธีที่จะช่วยมิวมิวได้มากที่สุดก็คือ ไม่ใช่เดินฉีดยาดิ วิธีที่จะช่วยมิวมิวได้มากที่สุดก็คือตั้งแท่น ตั้งแท่นแล้วก็สวด โอ้โหพี่ติมนี้คือ มี sniper ที่แท้ true แต่วิ่งไปทางใดบอกฉันหน่อยสิ นี่แน่ห้ามฮิว โหพี่ติม ขอล่องแหละมี sniper พี่ติมนี่ผม
โอ้ยตายแล้ว
เขาจะอยู่ใกล้ๆลิฟต์ไว้ บายบาย ฮู หูปามีจังหวะดีดผมพอดีเลยพี่ติม ไหน ไหนใครมันเป็นตัวต้นเรื่อง มาสิ นี่แน่เอาฉีดยาแล้วด้วยอ๋อยัง มาเอาอะไรครับพี่ติม ฮะอยากได้อะไร อยากได้อะไร วิ่งตามผมทั้งเกมเลยนะพี่ติม ฮะ เอ๊ะ หิวมิวหิวแล้ว หิวแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> ตามซับสองคนแท่นหนึ่ง มันจะสวดทันเหรอ แต่ผมว่านะ น่าจะทันแหละเพราะถ้าเขาเล่นแบบนี้นะ ผมว่า น่าจะได้มั้ง ไม่รู้อ่ะ แต่ยังไงผมก็ต้องเอานางนี่ ไม่ได้ตามแก ตามมิวมิว ไม่มาไม่มา ไอ้พวกคนเลว นี่ตามอยู่ได้น่ารำคาญ ไปครับมิวมิว ไม่มีคนตามซับแล้ว ผมบอกแล้วว่าการซับที่ดีที่สุดคือการสวดครับ เพิ่งรู้ตัวเลยว่าต้องสวด ไปแล้วครับ ไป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  ไปไปไป ตรงนี้มีใครหรือเปล่าเนาะ สวัสดีครับพี่ยามสามฮิตหรือเปล่า ยังผมยังไม่ดีดผมกำลังจะดีด เดี๋ยวมาทำไมกันมาทำอะไรกันตรงนี้ทั้งสองคน พี่ติมวันฮิตพี่ติมน่าจะเลิกซ่าไปพักหนึ่ง <laughs> ไอ้เดี๋ยว นี่แน่ คนจะตายคนจะฆ่าเดี๋ยวมันฆ่าไม่ได้เดี๋ยวฮะ อันนี้ก็แต่โยกอีกนานไหมฮะ เฮ้ย คนมันจะฆ่ามันฆ่าไม่ได้เนี่ย สวัสดีครับน้องนิพา ไปไหนแล้วล่ะ อู้ไกลมาก เย้ย อู้ไกลจริง อย่าฉีกไปไกลสินิพาป้าเดินตามไม่ทันน่ะ ขอร้องล่ะ ป้าเดินตามหนูไม่ทันน่ะ หนูนิพา หนูจะฉีกป้าแบบนี้หนู <laughs> เก็บบัตรซีกไม่ได้โว้ย เขารู้ว่าตรงไหนเก็บไม่ได้แล้วเขาก็จะฉีกไปเรื่อยๆ ไม่ หนูหยุดป้าก่อน
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เอออยู่ตรงนั้นแหละป้า
ตัวจะแย่อยู่แล้ว
คันหัวจะแย่แล้วเหรอ คันหัวหรือคันตัวป้า ป้า เด็กมันก็ไม่ได้ขาสั้นนะป้าป้าเดินตามช้าจังอะป้า จะถึงตัวเมื่อไหร่นี่ โอ้โห
กูจะฆ่ามึง
เออฆ่าให้ได้ละกันป้า
กูจะตบลายตัว
เฮ้ย ทางนี้ป้าอย่าหลง โอ้โห ก่อเพลงไล่จะขึ้น ว่าจะถึงตัวนิพา ดันมามีรูที่ยังไม่ได้พังตรงนี้อีก ไปแล้วดับสิ้นมาลายศูนย์ นิพาออกประตูได้โดยที่ไม่ต้องจู้กับผมซักแอะ ไอ้เต้าหยุด ประตู โอ้โอ อ้าว โอ้โห ทุกคนผมบอกแล้วใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะทิ้งระยะได้ทิ้งระยะทิ้งได้ทำทิ้งระยะได้ทำทำระยะได้ทำ ผีพายแพ้ประตูนะครับทุกคน บอกดี